ยังคงที่จะปักหลักในพื้นที่บ้านมูโนะอำเภอสุไหงโกลกจังหวัดนราธิวาสนะครับหลังจากที่เหตุการณ์โกดังเก็บดอกไม้เพลิงระเบิดเมื่อวันที่ 29 กรกฎาคมที่ผ่านมานะครับตอนนี้ก็ผ่านไปแล้วเกือบ 2 อาทิตย์นะครับผู้ชมครับอย่างไรก็ตามนะครับในขณะนี้ยังคงมีภาคส่วนต่างๆโดยเฉพาะทั้งภาครัฐและก็ภาคเอกชนนะครับลงพื้นที่ให้ความช่วยเหลือกับพี่น้องประชาชนโดยเฉพาะในเรื่องของการซ่อมแซมบ้านเรือนของพี่น้องประชาชนในพื้นที่นั่นเองครับ นี่เป็นภาพบรรยากาศในพื้นที่จังหวัดนราธิวาสนะครับโดยทางจิตอาสาเราทำความดีด้วยหัวใจนะครับได้มีการทำความสะอาดและฟื้นฟูพื้นที่ไข่แดงรัศมี 200 เมตรจุดโกดังเก็บดอกไม้เพลิงระเบิดเพื่อเตรียมรองรับการปรับผังเมืองใหม่นะครับโดยนายสนั่นพงษ์อักษรผู้ว่าราชการจังหวัดนราธิวาสนะครับร่วมกับหัวหน้าส่วนราชการและจิตอาสาพระราชทานอำเภอสุไหงโกลกทำกิจกรรมจิตอาสาเราทำความดีด้วยหัวใจบำเพ็ญสาธารณประโยชน์ทำความสะอาดและฟื้นฟูพื้นที่หมู่ที่ 1 ตำบลมูโนะอำเภอสุไหงโกลกจังหวัดนราธิวาสโดยมอบหมายภารกิจลงพื้นที่แยกเป็นโซน 6 โซนนะครับเพื่อทำความสะอาดขนย้ายสิ่งของและก็ค้นหาสิ่งของที่มีค่านอกเหนือจากที่เจ้าของบ้านได้ดำเนินการไปแล้วนะครับให้ครอบคลุมทั่วถึงพื้นที่ประสบภัยมากที่สุดในส่วนของกองทัพเรือนะครับโดยหน่วยเฉพาะกิจนาวิกโยธินกองทัพเรือและหน่วยเฉพาะกิจนาวิกโยธินภาคใต้จัดชุดทหารช่างจำนวน 2 ชุดปฏิบัติการเข้าดำเนินการซ่อมแซมบ้านเรือนของประชาชนผู้ประสบภัยนะครับโดยโกดจากเหตุการณ์ดังกล่าวนี้ในพื้นที่บ้านมูโนะอำเภอสุไหงโกลกจังหวัดนราธิวาสก็ได้ดำเนินการซ่อมแซมหลังคาบ้านเรือนของประชาชนและมีการปรับปรุงโครงสร้างบ้านเรือนและเข้าทำการสำรวจบ้านของชาวบ้านที่ได้รับผลกระทบเข้าช่วยเหลือซ่อมแซมบ้านเรือนของประชาชนผู้ประสบภัยจำนวน 19 หลังนะครับในส่วนที่เหลือนะครับก็จะรีบดำเนินการซ่อมทำเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนต่อไปครับ
ค่ะขณะที่ข้อมูลสรุปสถานการณ์เกิดเหตุไฟไหม้โกดังเก็บดอกไม้เพลิงระเบิดนะคะ ข้อมูลณวันที่ 8 สิงหาคมก็คือเมื่อวานนี้ในช่วงเวลา 18 นาฬิกาค่ะ ก็พบว่าความเสียหายมีผู้ได้รับผลกระทบจำนวน 682 ครัวเรือนเป็นชาย 1,200 คน หญิง 1,313 คน รวมนะคะ 2,513 คนค่ะ มีผู้เสียชีวิตจำนวน 11 ราย ผู้ได้รับบาดเจ็บจำนวน 389 ราย กลับบ้านได้แล้วนะคะจำนวน 386 ราย แอดมิดที่โรงพยาบาลสุไหงโกลกจำนวน 3 ราย บ้านเรือนได้รับความเสียหายจำนวน 682 หลัง โรงเรียนจำนวน 4 แห่ง จักรยานยนต์ รถยนต์ รถบรรทุก 6 ล้อ รถคูโบต้า รถจักรยานนะคะ รวมจำนวน 67 คันค่ะ และทรัพย์สินอื่นๆเสียหายเป็นจำนวนมาก สำหรับผู้ที่สนใจนะคะ อยากจะช่วยเหลือชาวมูโนะสามารถบริจาคเงินผ่านบัญชี เงินช่วยเหลือผู้ประสบภัยมูโนะเลขที่ 53661220 ค่ะ ข้อมูลณวันที่ 8 สิงหาคมเมื่อวานนี้นะคะ 17 นาฬิกาค่ะ ก็มียอดเงินบริจาคทั้งสิ้น 28,123,948 บาทเศษค่ะ
ก็ต้องขอขอบพระคุณแทนพี่น้องชาวมูโนะนะครับที่พี่น้องประชาชนชาวไทยทุกคนนะครับได้มีการร่วมบริจาคเพื่อให้กำลังใจกับพี่น้องประชาชนที่เป็นผู้ประสบภัยในพื้นที่นะครับ